นี่เวราน้อก็นานหนึ่งนัดพอจะประมานกึกกึึกงกน่ก็สามจ้ามงกว่าคมัน แต่นี้ก็เห็นจันคุณยอมเจอย่าว่าฉันจากเพราะความจนยากสมบุญต้องจากยอมไปอออองจะจำทิวทัดที่โรงเรียนว่า จะจดจำไปนะขอชายก็จีวอนทำไมมวยมอนเอน้นคงจะได้กลับมาถ้าลืมจะผิดถ้าผิดนะ่าจะทำชื่อเสียงเรียงนามของโรงเรียนนี้จนสิ้นชีวินะ่าจะไม่ขอลืมเลยจนร่างกายเก็ในะ้ณสู่บนเชิงนะ เอปากลานักกักกักก็โยมจ้าที่นั่งสมบุญขอสั่งเอาไว้เป็นอะหนูซ้อนพอจบแลเทศเรื่องเวสันดรฉันขอตัดตอนรัวพรัดตัดลงเพราะเวลานี้นะก็สาม ัมาน้าคุณยอมจ้าท่านขอลาลงราเอ้ยราไปพบกันวันหน้าใหม่วันนี้โคตใกล้จำจากลาราเอ้ยราคุณตนเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ลาเอ้ยลาลาเอ้ยลาขึ้นตนเป็นลำไม้ไผ่พอแลาวลงไปลากลายเป็นบองกัญชาลาเอ้ยลารุ่นเอ้ยรุ่นนะว่ารุนเอ้ยรุ่นเครื่องกันถวายหลวงพ่อไปแต่ว่าปัดใจเอามาถวายสมบุญว่ มันจะไม่ถูกกันที่ตรงนี้เรื่องการมันมีอะไรมันมีแต่หยวกกล้วย <c oughs> จะให้หลวงพ่อไปเคี้ยวหยวกกล้วยจะแล้วมันไอตัวปัจจัยเนนเอา,าเครื่องกันเหลือแต่หยวกกล้วยจะให้หลวงพ่อเคี้ยวจะแล้วไม่ไหวรูปแบบนี้ครบไม่ได้ล <c oughs> ยอมสนยอมตายอมมียอมมาเอายอมมักยอมมันยอมสันยอมสิยอมนิดยอมนาเน้นจะขอลากันเสียให้หมดลาทั้งคุณยอมที่เป็นสเมียแต่ว่ายอมที่มาฟัง เยนเน่่งไมลาใครที่รู้ตัวว่ายังไม่มาติดเทียนนะมาติดเนียทังนั้นเนนไม่ยอมลาออาว,ว่าแหละอวยพรให้โยมฟังเอาฟังพรตั้งอกตั้งใจฟังพรจากสต่มาเนนนะ ปรารถนาเอาใครอยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีก็ปรารถนาเอาตั้งอกตั้งใจรับพรจากสะมณเจากะคออวยพรน,นาตะ

ไหลายล้านคนใช้หลายคนบุญดอนน่บันดานรถยนต์น่หยวดยานจำรานอุรา นายทูนพลุ่นชูช่วยขอให้ร่ำรวยนยิ่งกว่าเขามีนาทุ่งให้เขาทำมีนาดำให้เขาเท้าไม่ต้องเดือดร้อน ปีละก้าพันเปลี่ยนทำมมลูกยิง ให้ได้ดังพอนักึกกักกกนันนนที่เน้นลําพันข้าวของกครั้นเออ,อ,อไม่บกไม่พร่องมีคนรับใช้มีไว้สํารองยิงชายนังน้องเงินทองคพรบ กม่คนมีคนป้องกันนกลางคืนกลางวันให้ผ่านกัน